เอาละครับสวัสดีผมผมเอกฟรีดอมนะครับวันนี้อยู่กับเกม Minecraft Java Bedrock นะครับผมวันนี้ผมก็จะมา ดูให้ดูแล้วกันให้ดูสิ่งประดิษฐ์ที่คิดว่าแม่ง <laughs> เรียกว่าไงดีวะจะมีสาระก็ไม่เชิงสาระนะคือ มันเป็นอุปกรณ์อำนวยความสะดวกชนิดหนึ่งอย่างเห็นคุณเห็นผมตอนนี้ป่ะผมตกปลาใช่ป่ะดูดูนะผมตกปลาอยู่นะคืออาจารย์เด้ผมครับเขาสร้างสิ่งประดิษฐ์ใหม่ขึ้นมาครับผมเป็น เอ่อที่ตกปลาครับผมเดี๋ยวให้ดูนะตรงนี้ผมอยู่แบบอะไรเขาเรียกอะไรนะที่พักนะเหมือนเหมือนกับบ้านพักตากอากาศนะผมเนี่ยเหมือนบ้านพักตากอากาศครับผมเป็นแบบโซนตกปลานะฮะตรงนี้เป็นไงอาจารย์เด้ผมทำไว้ดูเลย <laughs> สวยป่ะเหมือนกับเออร้านอาหารน่ะเนี่ยเราก็ตกปลาตรงเนี้ยเนี่ยเออปลามาแล้ว จุ๊บจมวัดเอ๊ะไง โอเคครับผมซึ่งที่ตกปลาอาจารย์ได้ทำมาดูคุณคุณเห็นกล่องดำๆตรงนี้ป่ะ <laughs> เนี่ยกล่องดำๆตรงเนี้ยผมนึกว่าเขาทำอะไรตอนแรกพอเปิดเข้าไปข้างในครับผมดูสิ่งประดิษฐ์ เราดูสิ่งประดิษฐ์กันนะครับผมนี่ไง มีบล็อกครับผมอันนี้ไว้กันกันตัวไหลเฉยๆนะไม่มีอะไรตรงนี้นี่นะดูเดี๋ยวให้ดูนะตรงนี้มีปลาตัวหนึ่งครับผมเป็นบล็อกนะนี่ดูบล็อกเนี่ยชุบดันนี่ก็ได้นะมีระบบด้วยไง <laughs> เนี่ยถ้าใครอยากจะสร้างก็ดูระบบไว้แล้วกันเนี่ยอิฐสามก้อนนะฮะนี่ตัวผักครับสวิตช์นะฮะ บานพับปิดเปิดนะครับผมนี่ดูปลาดูชื่อปลาแม่งปลาเอก <laughs> ชื่อแม่งเอาชื่อผมมาตั้ง <laughs> ปลาเอกก็มาสังเกตว่าจะมีกล่องเห็นไหมมีกล่องด้วยเนี่ยกล่อง แล้วก็จะมีกล่องเก็บของตรงนี้นะผมเวลาเราวัดปลาได้ปุ๊บมันจะเข้าไปในกล่องตรงนี้ครับผมนี่เห็นป่ะ ไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นตัวดูดนะเข้ากล่องไอ้ตัวนี้เป็นเหมือนกันเหมือนกับว่าเวลาปลามันกินอ่ะไอ้ตัวนี้มันจะยุบมาหน่อยหนึ่งครับผมเดี๋ยวผมทำให้ทำให้ดูนะ เนี่ยครับสิ่งประดิษฐ์ดูของที่ตกมาได้อย่าคิดว่าไม่ดีนะเว้ยตกปลา มัน drop ของโคตรดีดูดิบาดูธนูดิ Unbreaking สาม Flame Mending Power วี ดี ผมโคตรอยากได้เลยเดี๋ยวเอาไปใช้เนี่ยดีของกูอีกเนี่ย <laughs> นี่ตกปลาได้มาแล้วเดี๋ยวเราก็ไปไปเก็บเวลไงมันได้เราเอา Mending ไปซ่อมได้ไงอันนี้ดีมากเลยนะธนูธนูเนี้ยดีมากเลยนะ เดี๋ยวขโมยแม่งก่อนเก็บแม่งเลย <laughs> นี่ดูดิของแม่ง drop โคตรดีอ่ะซึ่งตอนนี้คันเบ็ดผมดูนะมี Luck of the Sea มาแล้วก็ Unbreaking สามรัวแล้วก็ Mending เห็นไหมคือตกได้เรื่อยๆสบายๆดูนะครับผมเวลาเราตกเราก็เล็งดีๆครับนี่โยนปั๊บเนี่ย แล้วก็เล็งดู พอมันจมเราก็วัดแค่แหละ มาแล้ว ได้หอยมากนะมันก็เข้ากล่องเลยครับ เป็นไง ของไม่ใช่ของไม่ดีนะเว้ยนี่ดูเครื่องตกปลาผม แม่งเหมือนจะไม่มีประโยชน์เท่าไหร่นะ <laughs> ทำเล่นๆไงเนี่ยได้อีกแล้วว่ามันตกไวมากเลยนะเว้ยผมว่าไม่เกินสิบวิมั้งเนี่ยไวมากเลยดูดิแล้วก็เล็งดีๆเฮ้ เอาปลากินดูนะแล้วก็วัด โอ้โหเราชำนาญอยู่แล้วเกมตกปลาบอกเลยชิวๆครับ <laughs> สิ่งประดิษฐ์ที่แม่ง แม่งโคตรไร้สาระเลยแต่แต่มันก็เออมันก็มันก็ดูดีผมว่ามันกันมอนได้ด้วยไงประเด็นน่ะจริงๆเราทำข้างฝั่งแล้วก็ตกก็ได้นะเว้ย ผมก็ไม่เข้าใจมันเขาทำเพื่ออะไร โยนละนี่ดูฮะ ดูปลาเอกไปดูปลาเอก มาแล้ววัดตู้น่ะมันเด้งเข้ามันเด้งเข้ากล่องแล้วของเป็นไงเป็นไงผมก็ตกให้ดูนะสิ่งประดิษฐ์แบบอืม สาระไม่มีสาหร่ายเปล่าวะ <laughs> สิ่งประดิษฐ์ที่แบบคิดว่าจะดีก็ไม่ดีนะนี่เราเลยที่ปลาเอกวัดเอ พอตกได้ปุ๊บ อี พี เข้าตัวได้เป็นไง เล็งไปที่ปลาเอกครับอ่า พอปลากินไอ้นั่นยุบทุ่นทุ่นลงทุ่นลงทุ่นทุ่นมันลงไป มาแล้ววัดนี่ ไงเล็งที่ปลาเอกไว้ครับนี่ แล้วเราก็ รอครับ มายังมายังยัง เว็บวัดนี่ของเข้าโกดังเลยเห็นปะเนี่ยนี่ก็เป็นสิ่งประดิษฐ์ที่แบบจันได้สร้างไว้นะผมผมก็ไม่รู้ว่าสร้างเพื่ออะไรมันก็ดีแหละอ่ะเพราะว่าก็ดีอ่ะ <laughs> อันนี้ก็ดีวะ โอเคครับเนี่ยก็ให้ดูประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเอ่อช่องตกปลาผมนะโอเคผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกันกดไลค์ด้วยครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้ไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ด้วยล่ะ